อันนี้ผมเคยพลาด อันนี้ผมเคยผิด พี่เอาวิธีที่มันได้ผลเอาไปเลย เรามองแค่เรื่องของปริมาณอย่างเดียว หญ้าเนเปียเอาชนะแน่นอน ไร่หนึ่งอาจจะได้ถึง สี่ตัน ห้าตัน หกตัน ไปถึง สิบ ตัน ถ้าเราดูแลดีๆ แต่แพงโกล่าเราจะได้ประมาณตันครึ่ง สองตัน สองตันครึ่ง สามตันอยู่ที่ปุ๋ยและน้ำ มันมีแปลงหญ้าเนเปียอยู่ ที่ปลูกไว้ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็มีแปลงหญ้าที่เป็นหญ้าขนอะไรทั่วไป ผมก็ถามว่า เอ้า แล้วทำไมไม่ไปตัดหญ้าเนเปียล่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ ทำไมต้องปลูกหญ้าแพงโกล่า ผมขอเล่าย้อนกลับไปว่า ก่อนหน้านี้ผมก็เลี้ยงวัว แล้วก็มาเลี้ยงแกะนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยปลูกหญ้าเนเปีย หญ้าลูซี่ หญ้าขน แล้วก็รู้สึกว่า หญ้าแพงโกล่าเนี่ยเป็นหญ้าที่ ตอบโจทย์ใน หลายๆด้าน ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของอีกสายพันธุ์หนึ่งที่หลายคนมองว่านี่มันคือราชาของหญ้า ราชาของอาหารสัตว์ก็คือ หญ้าเนเปีย อันเนี้ยเราจะเห็นข้อแตกต่างกันเยอะมาก ในเรื่องของปริมาณ หญ้าเนเปียเนี่ย แตกต่างจาก หญ้าแพงโกล่าอย่าง อย่างมากเลย เราจะเห็นข้อแตกต่างเลยเพราะว่าหญ้าเนเปียไร่หนึ่งอาจจะได้ถึง สี่ตัน ห้าตัน หกตัน ไปถึง สิบ ตัน ถ้าเราดูแลดีๆ แต่แพงโกล่าเราจะได้ประมาณตันครึ่ง สองตัน สองตันครึ่ง สามตันอยู่ที่ปุ๋ยและน้ำ ถ้าเรามองอย่างนี้เรามองแค่เรื่องของปริมาณอย่างเดียว หญ้าเนเปียเอาชนะแน่นอน เพราะว่ามีปริมาณที่เยอะกว่า แต่คราวนี้ถ้าเราเกิดเรามองเรื่องของการจัดการ การจัดการจะไม่เหมือนกันละ อย่างหญ้าแพงโกล่า มองในเรื่องของที่เราเลี้ยงแกะเนาะ ที่เราเลี้ยงจำนวนไม่เยอะมาก เราคงไม่ได้ซื้อเครื่องมือที่มันแบบว่าจะต้องแบบว่ามีเครื่องช็อปใหญ่ๆ จะต้องมี เอ่ออะไรเยอะแยะมากมายที่แบบว่าราคาเป็นแสน หญ้าแพงโกล่าสามารถใช้เครื่องร่อน สองสามพัน เหลือเครื่อง Honda เครื่องจีนอะไรก็ตัดได้ แล้วเราก็เอาไปให้ แกะเรากินได้เลย เอาไว้ให้วัวเรากินได้เลย เอาไปให้ควายแพะเรากินได้เลย แต่ถ้าเป็นหญ้าเนเปียล่ะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ ผมเคยปลูกหญ้าเนเปียแล้วแบบว่า ก็คือให้ให้คนที่บ้านเลี้ยงให้ ให้เขามาช่วย มันมีแปลงหญ้าเนเปียอยู่ ที่ปลูกไว้ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็มีแปลงหญ้าที่เป็นหญ้าขนอะไรทั่วไป ผมก็ถามว่า เอ้า แล้วทำไมไม่ไปตัดหญ้าเนเปียล่ะ รู้สึกว่ามันหนัก เพราะว่าเราใช้เคียว เราใช้มีดที่มัน ด้วยความที่เราไม่ได้แบบว่าจะมี ทุนไปซื้อเครื่องมือที่มันทันสมัยมาก แล้วก็ใช้แรงงาน แรงงานบอกว่า ตัดหญ้าธรรมดาดีกว่าไม่เอาเนเปียแล้วเพราะว่าตัดก็เหนื่อย กว่าเราจะแบกขึ้นมาเอาให้ แกะให้วัวเรากินอ่ะมันก็เหนื่อยอีก ผมเลยเลือกที่จะตัดหญ้านี่ตัดหญ้าหญ้าขนหรือหญ้าลูซี่มากกว่าที่จะไปตัดหญ้าเนเปียเพราะว่ามันหนักมาก ถ้าใครยังไม่เคยยังไม่เคยที่ว่าจะไป แบกหญ้าเนเปีย ผมแนะนำให้ไปลองแบกหญ้าเนเปียก่อนหรือว่า ถ้าในพื้นที่ของท่านไม่มีนะ หญ้าอ้อย มาคล้ายๆกันแต่ถ้าจะแบบว่าเบากว่านั้นหน่อย ต้นข้าวโพด จะเบากว่าหญ้าเนเปีย แต่ว่าเรื่องของความคันคายอะไรพวกนี้ จะไม่ได้ เป็นบางสายพันธุ์นะแต่ว่าไม่ต่างกันมาก มันจะหนัก แล้วถ้าปล่อยให้อายุมาก มากเกินที่ว่ามันจะ ปล่อยให้อายุมันมากเกินกว่าที่จะเอามาให้แกะกินทั้งต้นให้วัวกินทั้งต้นหรือว่าจะเป็นแบบว่าถ้าอายุมากกว่านั้นมันจะต้องเป็นต้องมาบด อันนี้มันจะเพิ่มขั้นตอนของการทำงานของเราในการที่จะเอาอาหาร มาเลี้ยงสัตว์มาเลี้ยงแกะมาเลี้ยงวัวอันนี้จะเป็นการเพิ่มขั้นตอนจาก ถ้าเป็นหญ้าแพงโกล่าตัด โยน ถ้าเป็นหญ้าเนเปีย ตัด บด ให้วัวอันนี้คือสามขั้นตอนแล้ว หญ้าแพงโกล่าจะมีสองขั้นตอน อันนี้เราจะพูดไม่พูดถึงเรื่องของการ แบกการขน นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการถนอมหรือการเก็บรักษา การถนอมเนี่ย หญ้าแพงโกล่าเรารู้แล้วเราทำแห้งได้ วิธีการทำแห้งเดี๋ยวค่อยไปพูดเรื่องรายละเอียดในคลิปต่อไปแล้วกันแต่ก็คือ หลักการง่ายก็คือ ทำหญ้าให้แห้งด้วยความชื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอัดก้อนเพื่อไม่เกิดเชื้อราแล้วเก็บรักษาไว้มันอยู่อยู่ได้นาน ขั้นต้นที่ผมเคยเจอมาก็คือ หกเดือนอยู่ได้ไม่เป็นเชื้อราต้องเป็นความชื้น ในระดับต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดี๋ยวว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูในคลิปของ เอ่อรายละเอียดอีกทีนึงเพราะว่า ถ้าทำไม่ดีเสียเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียนี่จะ วิธีการเก็บเราจะคุ้นเคยมากกว่า อย่างในพื้นที่ผมเนี่ยอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีอ่ะ เขามีการเลี้ยงวัวนมกันเยอะคนเลี้ยงวัวนมเลยก็คือเอา เอาหญ้าเนเปีย บด ใส่กระใส่ถุงที่มันซีลไม่ให้อากาศเข้าแล้วก็เอาไปขาย ครับเอาจะคุ้นกันมากกว่าก็คือบด ปิดอากาศอันนี้จะอยู่ได้ประมาณ เดือน เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง เต็มที่ก็สองเดือนอยู่ที่การเก็บรักษาของเราว่าจะไม่แห้งไหม พอเนี้ยเราดูการเก็บรักษา เราดูที่ว่าพื้นที่เราเหมาะแบบไหนเอ้ยพื้นที่เรามีเครื่องบดเยอะหรือว่าพื้นที่เรามีการทำหญ้าแพงโกล่าเยอะ วิธีการเก็บรักษาอยู่ที่ความถนัดของ ใคร แล้วก็พื้นที่ไหนมันจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับเราก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูถ้าถามประสบการณ์ผม ผมว่าการที่เราทำหญ้าแพงโกล่าแห้งแล้ว อัดแห้งอันนี้เราใช้เครื่องจักร แต่ถ้าเราทำหญ้าเนเปีย อันนี้เราต้องใช้แรงงานใช้คน ซึ่ง พอเราใช้แรงงานหรือว่าใช้คนเข้ามาเนี่ย มันจะมีการจัดการที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ยกตัวอย่างถ้าเราอยากจะทำหญ้าเนเปียวันนี้อยากจะ ตัดแล้วก็บด อันนี้พูดในถึงที่ว่าเราไม่ได้มีเครื่องมือที่แบบมีรถแทรกเตอร์แล้วก็ปั่นบดอะไรขนาดนั้นนะครับเราพูดในถึงในเรื่องที่เรา ฟาร์มไม่ใหญ่มากฟาร์มกลางๆหรือว่าฟาร์มเล็กเราอยากจะ ทำหญ้าเนเปียเนี่ยเราต้องทำไงเราต้องแบบจ้างคนมาตัด ใส่เครื่องบดโม่ใส่ถุงโม่ใส่ถุงเสร็จปุ๊บ ต้องมีถุงชั้นที่สอง เสร็จแล้วต่อไปยังไงแบกเอาไปเก็บ ในที่เราต้องเก็บ คุณผู้ชมลองไป ลำดับขั้นตอนแล้วก็ดูกันว่า แบบไหนเราถนัดแบบไหนเรา คุ้มต้นทุน แบบไหนมากกว่ากัน การเตรียมแปลง การปลูกหญ้าแพงโกล่ามันมีด้วยหลากหลายวิธีเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของที่นา ผมว่าในใน YouTube อ่ะมีเยอะละ ถ้าเป็นเรื่องของการเตรียมแปลงนาสำหรับนาหญ้าแพงโกล่านาหญ้าไนท์อะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของที่ผมอยู่ มันเป็นที่ไร่มันเป็นที่ไร่นะฮะ สำหรับการจะปลูกยังไงให้ได้ผลอันนี้ผมขอเล่าย้อนกลับไปว่า ผมเคยปลูกประมาณสามรอบนะสำหรับที่ไร่อ่ะกว่ามันจะขึ้นกว่ามันจะงอกเนี่ย การเตรียมแปลงของผมเลย พื้นที่ผมค่อนข้างห่างไกลจากชลประทาน พอสมควร ที่ผมลองมา สองสาม รอบเนี่ยที่มันได้ผลเลยนะคือเราเตรียมแปลงไว้เลยผานสาม ต่อไปเป็นผานเจ็ด อ่ะแปร พอแปรเนี่ยเสร็จปุ๊บ เราให้รอฝนก่อน ด้วยความที่เราห่างไกลชลประทานนะครับ รอฝน รอฝนมาเสร็จปุ๊บ โอเคแปลงหญ้าเราเตรียมท่อนพันธุ์ไว้แล้วรอฝนมา สักสองฝนสองฝนเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าเราแปรไว้แล้ววันนี้ฝนตก สองครั้งละโอเคดินเปียกปุ๊บ เราโรยเลย เราโรยเสร็จปุ๊บ ถ้ามันแฉะมากเราเหยียบแต่ถ้าไม่แฉะมากเราเอารถ โรตารี่หรือว่าผานเจ็ดรถไถน้อย พวกเนี้ย กบกบดินให้มันขึ้นมานิดนึง หนึ่งเพื่ออะไรเพื่อให้แบบดินมันกบหญ้าสองเพื่อให้พื้นที่เราเรียบขึ้นแต่ถ้าให้ดีก็เป็นโรตารี่ อันเนี้ยที่ผมทำได้ผลนะสำหรับคนอื่นทำได้ผลยังไงก็ ก็ว่ากัน แต่ถ้าผมแนะนำถ้าเป็นที่ดอนแบบผม ผานสามผานเจ็ด รอฝน โรย กบ อันนี้โอกาสงอกค่อนข้างสูงเพราะว่าดินมีความชื้น เอาเรียกว่าราคาแบ่งปันดีกว่า ผมไม่ได้แบบว่า มันจะต้องเป๊ะๆมาก ที่ผมมีอยู่เนี่ย แปลงเนี้ยผมขายแค่สามบาท ต่อหนึ่งกิโลกรัม ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจอยู่ในพื้นที่ในไม่ว่าจะเป็น อำเภอชัยบาดาล อำเภอโคกสำโรง อำเภอหนองม่วง ในของเขตลพบุรี ถ้าเป็นของชัยภูมิก็จะเป็นอำเภอเทพสถิต ถ้าเป็นในเขตของ โคราชก็จะเป็นปากช่อง ถ้าเป็นในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะเป็นอำเภอวิเชียร อยู่ในละแวกนี้ ผมแนะนำว่าให้มา ตัดไปเลย ผมคิดแค่สามบาทต่อหนึ่งกิโล เป็นคิดเป็นท่อนพันนะครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องของการขนส่ง ถ้าเกิด คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วแบบเออไม่สะดวกที่จะมาตัด ในเรื่องของการขนส่งผมก็จะมีรถส่ง เรื่องของพันธุ์หญ้าผมคิดเท่าเดิมคือคือสามบาท สามบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม แล้วเรื่องของการการตัดเนี่ย ผม ขอค่าการตัด ต้องใช้แรงงานสองคนเนาะ ผมขอแปดร้อยต่อหนึ่งรอบการตัด แล้ว ค่าขนส่งเนี่ยผมคิดจากอำเภอลำสนธิ ที่ผมอยู่เนี่ยนะ ผมคิดจากตรงนี้ไป กิโลละสิบบาทพร้อมส่งครับ ก็คือจะมีเรื่องของท่อนพันธุ์คุณจะเอาหนึ่งตันก็จะเป็น สามพัน บาท บวกกับค่าตัดค่าขึ้นค่าลงแปดร้อยบาท แล้วก็มีค่าขนส่งกิโลละสิบบาทคิดตามจริงตาม จี พี เอส เลยครับ ถ้าคนไหนสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้ เข้ามาคุยกันหรือว่าจะทักไปในที่เพจของหญ้าแพงโกล่าทีทีลพบุรีอันนี้ก็จะเป็นเพจของผมเองหรือว่าจะเข้าติดต่อมาทางลิงก์ของ ช่องชุมชนคนเลี้ยงแกะก็ยินดีครับแล้ว คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในเรื่องของหญ้าแพงโกล่านะ อยากจะปลูกมันจริงๆอ่ะ เข้ามาคุยกันหรือว่าถ่ายรูปมาให้ดูว่า เฮ้ยจะโต พื้นที่พี่อย่างเงี้ยต้องปลูกยังไงดีต้องเตรียมดินยังไงดี อันนี้เราเข้ามาคุยกันผมจะได้บอกว่าพี่อันเนี้ยผมเคยพลาดอันนี้ผมเคยผิด พี่เอาวิธีที่มันได้ผลเอาไปเลย สนใจยังไงก็โทรเข้ามาคุยกัน
ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านที่มีความรู้ในการเลี้ยงแกะมากกว่าผมแน่นอน อย่าลืมคอมเมนต์เพิ่มเติมในเนื้อหาที่ยังไม่สมบูรณ์ เพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ